เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวสกินใหม่ของลาวิลนะครับชื่อว่า Heavenly Striker นะครับเป็นสกินระดับ Miracle นะครับขายอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ คูปองนะครับผมถือว่าถูกมากนะเพราะว่าสกินระดับ Miracle เนี่ยส่วนใหญ่มันจะสุ่มนะครับซึ่งการสุ่มเนี่ยมันเสียประมาณ สามถึงสี่พัน คูปองเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องสุ่มเลยครับผมซื้อได้เลยนะครับมาดูเลยกันว่านี่ โอ้โหเอฟเฟกต์ท่ายิงอย่างเท่ครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเซตสุดเกรียนนะครับนั่นก็คือเซตขวาน slow นั่นเองครับบอกเลยว่าออกถึงขวาน slow เมื่อไหร่เนี่ย
Only tell me what I need to know.
ความมันจะ เริ่มขึ้นตรงนั้นแหละเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะเดินไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ซาต้าบอกว่าขอเสียงหน่อย แต่ผมรู้สึกว่าเสียงเอฟเฟกต์อะไรก็สวยงามนะครับผมมีท่าวาร์ปด้วยนี่ถือว่าใคร main ลาวิลก็แนะนำว่าให้จัดนะครับ แต่เอาจริง patch นี้เนี่ยลาวิลถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นยากนะครับเพราะ ว่ามันต้องฟาร์มเยอะมากนะ
Shall we fly through the sky?
กว่าจะแบบได้เล่นจริงๆก็คือแบบ late game ไปแล้วนะครับผม กิจปลอมนี่หว่าซาต้าบอก
I heard the ocean's champion is strong,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเดโอ้โหนาตาย่าอย่างแรงตีมี่เรา
but I'm stronger.
ตีมี่เราตีมี่เราแตก first blood เวเลสมาดิ เฮ้ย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 
No.
เออแลกกันไปเพื่อนเอาดิมันอยากจะฆ่าเรามันก็ต้องตายเพื่อนอ้าว โหนาตาย่าแม่ง skill แม่นอีกครับเมื่อกี้ แต่มันน่าจะตายเหมือนกันนะครับผม
But I want to return to the Phoenix has left the clouds.
มา ทีมผมมีกิจตัวปลอม
Let's see what's to offer down here.
มาเราบอกว่าจะได้คลิปไหมเนี่ยเอาจะรู้ไหมเนี่ยครับน้อง
Oh yeah!
โอเคช่วงนี้เราก็ ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะครับ เอฟเฟกต์สวยดี ulti ulti เดี๋ยวเรายิง ulti ป๊าบโอ้เป็นการยิงเป็นแบบนกฟินิกซ์นี่หว่าอืม เออมาครับผม เฮ้ยเอฟเฟกต์นี่เอาเรื่องเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราตีมังกรกันครับตอนนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนรอดาบคีแล้วก็รอขวาน slow นะครับ ฝั่งเราตายแล้ว ผมว่าเกมนี้เนี่ย
Phoenix has left the clouds.
damage เนี่ยอยู่ที่ผมกับซาต้าเลยนะ
Let's see what's to offer down here.
เฮ้ยมันมาเออ ulti ไปดิ เฮ้ยแล้วซาต้าเราอยู่ไหน Where are ซาต้า Where are you เมื่อกี้ถ้าซาต้ามาบินนี่คือโดนหมดเลยนะ ซาต้าบินปีกหักนี่หว่า <laughs> เราเมื่อกี้มันมีจุดเขียวอยู่นะแต่จุดเขียวมันหายไปแต่มันไม่ได้บินนะครับแสดงว่ามันปีกหัก โอ้เรายิงไม่ตายเลยว่ะ โอเคก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนครับลาวิวช่วงต้นเกมมันก็แบบนี้แหละนะครับผม ใกล้จะได้ดาบคีแล้ว ยิงยิงไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีแค่ buff แดงนะครับ มันก็เลยยัง slow นิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวรอได้ขวานเนี่ยก็จะโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยโดนนาตาย่าฉีดตายกันหมดเลย ทำไมฝั่งตรงข้ามมันมาแบบ ฝั่งตรงข้ามเหมือนเล่นเป็นทีมเลยเพื่อนๆ ผมต้องถอยว่ะไม่ได้ครับ
The Phoenix has left the clouds. Let's see what's to offer down here.
อื ม เด็กต้ากับซาต้าเราโอ้โหผมจะกันล่างยังไงวะเนี่ย เด็กต้าต้องมาช่วยเรานะจริงๆเด็กต้า คือมันเดินอมันอสี่อห้าตลอดเลยเพื่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์
I heard the ocean's champion is strong, but I'm stronger.
โอ้โหมันสี่ว่ะ มาดิ ยิง เด็กต้าอดทนไว้เพื่อน ยิง โอ้โหนาตายาฉีดโอ้โห โอ้โหแรงเกิน
Tops. One
ฝั่งเราไม่มีใครมาเลยครับ
time.
ฟลอเรนติโนเออตายอยู่ อืมผมก็กำลังจะบิ้วเป็นขวานนะครับ รอได้ขวานเพื่อนๆผมบอกเลยรออย่างเดียวรอไปได้ขวาน เอาเอาเอา อืมใส่เวเลสก่อนเลยเรารู้ว่าเองจะเกี่ยว โอเคครับตอนนี้เราสกอร์อยู่ที่สามนะครับผมฆ่าไปสามตายสอง ดีนะเนี่ยมีตีมี่เลี้ยงนะไม่งั้น เราอาจจะจนกว่านี้นะครับ <laughs> เฮ้ยมันเข้ามาเหรอเวเลสมาดิครับอืมยิง เวเลสโอ้โหแตกไปหนึ่งฟอเรนติโนเออแตกเอาแล้วไงผมได้ขวานมาแล้ว ความมันจะเริ่มจากนี้ครับเพื่อนๆ <laughs> เดี๋ยวคอยดูผมบอกเลยว่าถ้าผมยิงใครคนนั้นไม่ได้เดินผมบอกเลย มี buff แดงด้วย ก็จะกลายเป็นแบบว่า slow คูณสองนะครับ เพราะว่า buff แดงก็มีผลทำให้เดิน slow เหมือนกันนะครับผม แล้วดูการยิงของลาวิวคือแบบยิงรัวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าขวานนี่คือ หนืดยับยับไม่ต้องหนีกันครับผมแตกไปหนึ่งและคนนี้นาตาย่าไม่ต้องหนีครับผมรอฉี่ตรงนั้นแหละ เอาแล้วไงผมบอกเลยเข้าไฟปุ๊บต้องทำใจหน่อยนะว่าต้องออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นบนดีกว่านะครับผม เดี๋ยวไปเล่นบนดีกว่านะครับป้อมป้อมล่างเราได้มาแล้ว มันตายสองนะฮะเวเลสกับเพน่าอยู่กลางฟลอเรนติโนหาย โอเคฟลอเรนติโนอยู่บนนะฮะ มามาฟลอเรนติโนมาติด slow ไปดิ มาดิ นั่นไงเดินไม่ออก
Not a chance. You couldn't even damage my...
โอ เคผมกลับก่อนนะ ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาปิดเรานะครับผม กลับดีกว่ากลับดีกว่าไม่ปลอดภัยครับ ไม่ใช่ไก่ bad blood ก็โอเค
Phoenix has left the clouds. Let's see what's to offer down here.
<laughs> ซา ต้านี่อะไรวะเนี่ย มา เฮ้ยตีมี่ได้ buff แดงไปเฉยเลยตีมี่เนี่ยทำอะไรเนี่ย โอ้ โอเคผมมีดาบดูดเลือดแล้วมา ulti นกเฟนิกซ์ไปหนึ่งทีแล้วเราก็ยิงเพน่าไม่ต้องเดินครับผมนี่ไม่ต้องเดินกันหมด
Sorry,
จังหวะนี้นวลเนียยังไง
end this.
เฮ้ยฟอเรนติโนมันมี sprint ว่ะมันเลยรอดได้นะครับ แปด kill แล้ว
Flaming wing!
รู้สึกว่าเกมเล่นง่ายขึ้นมากหลังจากออกดาบเอ้ยไม่ใช่ออก หลังจากออกขวานได้นะครับผม โอเคผมขอ buff แดงหน่อยแล้วกันนะครับ
My bullets hurt.
เราจะได้ slow สุดๆมาเราแบบว่าเอาคองจัดไปเพื่อน เอ๊ะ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 อย่าโดนยิงนะบอกเลยถ้าโดนยิงนี่หนีไม่รอดนะเฟนิกซ์ เพราะว่าตอนนี้เรามี buff แดงกับขวานนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นเป็นก่อเกิดนะ แล้วก็น่าจะ full แล้วนะครับผม นี่ ถือว่าเป็น skin ที่เอฟเฟกต์อลังการพอสมควรเลยเนี่ย มา
Bullets won't miss now.
ลุยครับผม ทีมี่เช็คย่า รอครับรอเดี๋ยวต้องมีคนหลุดอ่ะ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 
What I need to know.
มีคนหลุดมัน flicker ยิง ulti อัดไปหนึ่งทีไม่ต้องเดินครับผม เดี๋ยวฟลอเรนติโนอยู่ด้านบนฟลอเรนติโนมานี่มานี่ ดูความ slow ถึงกับต้อง ulti หนี ลาวิวเซ็ตขวาน slow นี่มันเกรียนจริงๆว่ะผมบอกเลย ยิงใครคนนั้นไม่ได้เดิน มาหลอดช็อกแล้วครับ จังหวะนี้นัวนัวไม่ต้องเดินกันครับผม ยิงยิงไปเรื่อยๆมีคนตายหนึ่งคน ยิงยิงไปเรื่อยๆ โอ้โหแล้วป้อมเลือกคนที่ใช่คือผม โอ้โห แพทนี้นี่ป้อมตีโคตรแรงนะครับผมบอกเลย เราตีดูดเลือดก่อนนะ มาได้ ก่อเกิดมาแล้วนะครับ
Feel the red clouds calling.
มาเดี๋ยวเราไปดันป้อมล่างนะครับ เราได้ป้อม ป้อมบนกับป้อมกลางมาแล้ว เดี๋ยวขึ้นเป็นเคียวกันตายครับผม มาดันล่างเลยเพื่อน คือเอาจริงเนี่ยก็ถือว่าตั้งแต่ออกขวานได้เนี่ยก็คือมันกลายเป็นตัวเล่นง่ายไปเลยนะครับเพราะว่ามันได้ยิงเรื่อยๆนะครับเฮ้ยยิงเหรอ โอ้โหไม่โดนว่ะ องศาผิดครับ มาตีมี่เล่นกับเราสองคนก็พอมาเพื่อน <laughs> มา ขอยิงหน่อยอืม slow กันไปดีอืม slow กันยับยับอืม slow กันยับยับ <laughs> เอาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเราบอกว่าโจมตีว่ะ อุ้ยมันฉีดแล้วเราดูดเลือดใหญ่สู้มาดิครับจังหวะนี้เรายิงโอ้โหฟลอเรนติโนมันไอ้นี่ว่ะมันมัน ulti ไล่ลำใส่ตีมี่ครับ เออแตกไปหนึ่ง เอ้าตายกันหมดแล้วฝั่งตรงข้ามโอ้โห เฮ้ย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 เฟนนิกมันยังไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดื้อว่ะเพื่อนๆมันดื้อใช่ไหมโอ้มันมี sprint ว่ะไอ้กระรอกตัวนี้ <laughs> กระรอกตัวนี้มี sprint ใช่ไหม มาเรามีขวาน slow ยังไง <laughs> เรียบร้อยแตกครับผม นี่ตีมี่เรามีเนียนล่างแล้วนะครับ แต่ผมว่าเรายังจบไม่ได้นะเนี่ยเพราะว่า มันจะเกิดมาแล้วนะครับผมความจริงเมื่อกี้เนี่ยผมจะไปตีป้อมล่างก็ได้นะแต่ผมอยากคิวนะครับ รอเพื่อนดีกว่านะครับผมมันเกิดมาแล้ว ลงคลิปใหม่มาหลอดบอก อ่าก็มารีวิว skin นะครับน้องๆ <laughs> เดี๋ยวนะ ตี Dark Slayer แล้วเดี๋ยวขึ้น fight สุดท้ายขึ้นเลยจ้ะอ่าเราพิมพ์ตอบไปหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งบวกกันดิเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเองไม่โซนกันก่อนแล้วเพื่อนอ้าวไงมาหลอดแตกนี่ผมก็ต้องตี Dark อีกเอาเอาตีมี่แตกไปด้วยครับผม เอาดิจังหวะนี้เรายิง slow ฟลอเรนติโนเดิน slow เอาดิยิง <laughs> slow กันยับยับ เอาแล้วไงจังหวะนี้ผมแตก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมนี่ว่าผมซื้อเคียวล่วงหน้าไว้โอ้โห เกือบแตกเลยครับ ต้องพากลับบ้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบน map
Trivial.
เออเรียบร้อยครับผม creep ตีบ้านแตก เรียบร้อยครับอืม นี่ครับเราก็ทำ damage ไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผม
Escapes my eyes.
ถือว่าทำไปเยอะมากๆนะเพราะว่า ทีมเรามันไม่ค่อยมีตัว damage นะครับมีแค่ซาต้าตัวเดียวที่แบบแรงๆนะครับผม นี่ก็ สกอร์ สิบสามจุดห้า นะครับ เซตก็จะประมาณนี้นะครับออกขวาน slow เนาะ คือออกขวานได้เราก็ยิงได้รัวๆนะครับยิงได้เรื่อยๆถ้าเราไม่ตายนะครับผมเพราะว่ามันจะ slow มากๆนะครับ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามอดีกอเลียส เฮ้ยฟลอเรนติโน่ แปดสิบแปดจุดเก้า เลยเหรอ win rate โหดจัด เพน่าเล่น หมื่นสามพัน เกม win rate เจ็ดสิบ อดีกอเลียสด้วยเวเลสอดีเวเลส win rate แปดสิบสามโอ้นี่มันตี้ปั๊ม win rate ปะเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนี่ตี้ปั๊ม win rate นะเนี่ย win rate โหดเกิน อ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ